ตอนนี้เป็นช่วงที่ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ หลายๆประเทศก็พยายามจะมีจุดเด่น เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยล่าสุดค่ะกัมพูชาได้มีการประกาศว่าจะมีการจัดแข่งเรือ เพื่อที่จะมาดึงดูดนักท่องเที่ยว หลังจากที่ตอนนี้นะคะ เรียกว่าต่างชาติเนี่ยฮือฮาหลังจากมีการเผยแพร่ในสื่อโซเชียลมากมาย ว่าประเทศไทย ล่าสุดได้มีการซ้อมใหญ่ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคที่มีความสวยสดงดงามเป็นเอกลักษณ์ แต่ว่าทางกัมพูชานะคะ ก็พยายามจะดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยการจัดแข่งเรือนี่แหละค่ะ พอเมืองไทยกำลังมีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านเรือ กัมพูชาก็เอาบ้างค่ะ โดยตอนนี้นะคะ ในสื่อดังเขาบอกว่าจังหวัดต่างๆหลายแห่งกำลังมีการจัดวางแผน จัดการแข่งขันเรือเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ให้มาเพลิดเพลินกับการเฉลิมฉลอง ไม่ว่าจะในจังหวัดกำปงจาม จังหวัดพระตะบอง บันเตียเมียนเจย จังหวัดกันดาร จังหวัดเปรยเวง และกำปงธม ซึ่งได้รับการยืนยันออกมาแล้ว ว่าจะมีการจัดงานเทศกาล เรียกว่าเลียนแบบเลยนะไทยมีอะไรเหม็นก็ขอมีด้วยเหมือนกัน โดยล่าสุดค่ะทางด้านโฆษกกระทรวงการท่องเที่ยว ก็ได้ออกมากล่าวเมื่อวานนี้เลยนะคะ บอกว่ารัฐบาลเขมรเนี่ยจะสั่งให้แต่ละจังหวัดมีการจัดเทศกาลน้ำเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว โดยเขาบอกว่าจะเป็นนโยบายร่วมกันของรัฐบาล โดยเฉพาะตามจังหวัดต่างๆในเขมรที่อยู่ติดกับแม่น้ำจะมีการจัดงานเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว เหมือนกับว่าเปรียบเทียบว่าประเทศไทยเนี่ยมีแม่น้ำเจ้าพระยาที่กว้างใหญ่ เพราะฉะนั้นนะคะในกัมพูชาจังหวัดไหนที่มีพื้นที่บริเวณติดกับแม่น้ำหรือว่าทะเลเนี่ยคือจะพลาดไม่ได้เลย จะต้องมีการจัดเรือแล้วก็มีการดึงดูดนักท่องเที่ยวค่ะ นอกจากนี้นะทางด้านท่านโฆษกก็ได้ออกมาบอกว่าสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือการจัดกิจกรรมที่มีความหลากหลายเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มากขึ้น นอกเหนือไปจากผลิตภัณฑ์ทางการท่องเที่ยวที่มีอยู่แล้ว แต่นึกไปนึกมานะพอดูข่าวนี้ เอ๊ะผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวที่มีอยู่แล้วในกัมพูชานี่มีอะไรบ้างเนาะโดยเขาได้กล่าวเพิ่มเติมค่ะบอกว่าตามหลักเกณฑ์ทั่วๆไปของรัฐบาลกัมพูชา หน่วยงานต่างๆในท้องถิ่นแต่ละแห่งเนี่ยจะสามารถจัดกิจกรรมของตัวเอง เพื่อเพิ่มและก็กระตุ้นการท่องเที่ยวได้เลย และเมื่อมีนักท่องเที่ยวมาเยือนก็จะได้รับประโยชน์ต่อเศรษฐกิจในท้องถิ่น และช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคนในท้องถิ่นอีกด้วยค่ะโดยทางด้านท่านรองผู้อำนวยการจังหวัดบันเตียเมียนเจยได้เปิดเผยว่าทุกๆปีทางจังหวัดเนี่ยจะมีการจัดเทศกาลน้ำโดยในปีนี้ค่ะจะเริ่มวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ส่วนทางด้านผู้อำนวยการกรมการท่องเที่ยวจังหวัดกำปงชนังยังได้บอกว่าในปีนี้นะทางจังหวัดเนี่ยยังไม่ได้มีการกำหนดวันที่ที่แน่นอนสำหรับการจัดเทศกาลน้ำแต่ว่าที่ผ่านมา ทางด้านกรมการท่องเที่ยวก็ได้ดำเนินกิจกรรมมากมาย เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งคนเขมรและชาวต่างชาติค่ะ โดยบอกว่าตอนนี้นะในกัมพูชาเนี่ยหน่วยงานต่างๆเขามีการร่วมมือทำงานกันอย่างหนักกับชุมชนเลยนะจ๊ะเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยี่ยมชมพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ แล้วก็มีการโฆษณาเส้นทางเวลาเดินทาง รวมถึงข้อมูลที่น่าสนใจในแต่ละจังหวัดด้วยค่ะ และสำหรับช่วงเทศกาลประจุมเบนนะคะ หรือว่าวันปีใหม่เขมร เป็นวันหยุดสำคัญของกัมพูชา เขาบอกว่าจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยจำนวนมากเลย เดินทางไปท่องเที่ยวแล้วก็เยี่ยมชมตามแต่ละจังหวัดต่างๆ ที่มีการจัดงานท่องเที่ยว ซึ่งทางด้านประธานสมาคมตัวแทนการท่องเที่ยวแห่งกัมพูชา เขาก็ได้กล่าวว่าสำหรับช่วงเทศกาลแบบนี้ จังหวัดต่างๆจะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์และส่งเสริมผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น รวมถึงประเพณีของจังหวัดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รู้จักกันมากขึ้นด้วยค่ะ โดยเขาบอกว่าจะมีการให้ความสำคัญกับทางด้านอาหาร เพื่อให้แน่ใจว่ามีบริการและสุขอนามัยที่ดี โอ้สงสัยตอนนี้เนี่ยเขาจะโปรโมทอาหารในส่วนของไข่นกกระทานะคะ ที่เป็นลักษณะเหมือนกับไข่ข้าวที่มีตัวอ่อนอยู่ข้างใน แล้วก็เป็นพวกถั่วลิสงต้มนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าจะมีการส่งเสริมผลิตผล แล้วก็สินค้าท้องถิ่น เพื่อช่วยเพิ่มการจ้างงานในชุมชน และยังเป็นการส่งเสริมเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัดด้วยนะ โดยบอกว่าในแต่ละจังหวัดของประเทศกัมพูชาทั้งหมดเนี่ยล้วนมีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเอง บอกว่าอาหารเนี่ยก็มีความสะอาด ถูกสุขอนามัย มีความปลอดภัย ต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างดี หน่วยงานต่างๆจะมีการจัดฝึกอบรมให้กับผู้บริการในท้องถิ่น อ่ะพูดง่ายๆเนาะ ขนาดบริการสำหรับการโปรโมทงานระดับโลกเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นงานประกวด Miss Grand ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นงานระดับชาติที่จริงๆจะต้องมีการวางแผนอย่างดี ยังทำตามแผนเวลาไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ติดต่อไม่ได้ด้วย ดูสิ แต่ว่าสำหรับเทศกาลประจุมเบนนี้เขาบอกว่าจะมีการเน้นย้ำให้มีการต้อนรับอย่างดี จัดฝึกอบรมให้กับผู้ให้บริการในท้องถิ่น ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าบทเรียนที่เจอกับงานในการจัดประกวด Miss Grand หรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าการอบรมในครั้งนี้เพื่อให้พวกเขามีความเข้าใจที่ดีขึ้นสำหรับผู้ให้บริการในท้องถิ่น เกี่ยวกับการต้อนรับและก็บริการนักท่องเที่ยว ระหว่างที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาเข้าพักค่ะ และล่าสุดนะคะทางด้านท่านนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาก็ได้มีการเปิดเผยว่าสำหรับเทศกาลน้ำในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นจะยิ่งใหญ่แล้วก็สนุกสนานมากกว่าหลายๆปีที่ผ่านมา โดยเทศกาลน้ำค่ะ เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในงานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดของประเทศกัมพูชา ซึ่งโดยปกติจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน เป็นระยะเวลานาน สาม วัน ซึ่งถือเป็นสิ้นสุดฤดูฝน แล้วก็เป็นการเปลี่ยนทิศทางของการไหลของแม่น้ำโตเลสาบนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆทราบไหมคะว่าในช่วงเทศกาลน้ำของกัมพูชานี่แหละค่ะ ที่เขาพยายามจะเคลมเทศกาลลอยกระทงของไทย โดยจริงๆแล้วค่ะเทศกาลป้าจุมเบนเนี่ยมีความหมายว่าการประชุมกันเพื่อเซ่นไหว้หรือเป็นการประชุมเครื่องเซ่นไหว้นั่นเองนิยมจัดขึ้นตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำถึงวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบของทุกๆปีตามปฏิทินจันทรคติแล้วก็เป็นประเพณีของบรรพบุรุษที่เขมรเขาเรียกกันว่าพิธีป้าจุมเบนโดยจะมีการขอทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษจะมีการโยนข้าวเป็นก้อนมีการจุดโคมแล้วก็มีพิธีต่างๆมากมายค่ะมีสระบัวซึ่งพอจัดงานเสร็จเรียบร้อยสิ้นวันก็จะร่ำลาบรรพบุรุษพร้อมกับอาหารโคมลอยแล้วก็เรือบนน้ำนั่นเองเป็นการขอพรพระบิดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ขอให้ลูกหลานมีความสุขแล้วก็ขอให้ชายหญิงชาวกัมพูชาทุกคนมีความสุขนั่นเองซึ่งตอนนี้นะคะมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่าตอนนี้ในจังหวัดพระตะบองมีเขมรแห่มาแต่งชุดไทยแล้วก็เตรียมตัวทำท่าทางคล้ายกับลอยกระทงแบบนั้นแหละที่เขาเรียกว่าการโปรโมทประเทศตัวเองบางคนก็บอกว่าโอ้ไม่อยากจะคิดเลยมาทำชุดใหม่ประเพณีก็ลอกเขาเอาเอกลักษณ์วัฒนธรรมของตัวเองอะไรก็ไม่มีเลยจริงๆเนี่ยที่สำคัญหรือว่าเขาอาจจะอยากบอกนะว่าจังหวัดพระตะบองเนี่ยเป็นของสยามมาก่อนละสิบางคนก็บอกว่าตอนเนี้ยเราก็มีพยายามจะบอกว่ามีวัฒนธรรมที่เป็นดั้งเดิมของบรรพบุรุษชาวเขมรแต่ดูออกมาแล้วแบบเอ๊ะเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้สิเนาะชอบเลียนแบบคนไทยเราเพราะว่ามีประเพณีลอยกระทงมาตั้งนานแล้วแต่ว่าดูสิประเทศข้างๆเนี้ยเขาไม่ได้เลือกก๊อปปี้แค่ประเพณีไทยเท่านั้นนะเสื้อผ้าเอกลักษณ์อะไรก็เอาไปหมดเลยดูสิสงสัยกระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชาจะเห็นความสำคัญของวัฒนธรรมสยามนะสิและเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมโดยเฉพาะในช่วงปีใหม่นะประเทศต่างๆก็จะแข่งกันดึงดูดนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จะโกยจากนักท่องเที่ยวได้มากที่สุดซึ่งกัมพูชาก็ไม่พลาดโอกาสนี้ใช้วัฒนธรรมไทยดึงดูดนักท่องเที่ยวเหมือนกันมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับการที่ประเทศข้างๆเนี่ยชอบมาเลียนแบบของไทยตลอดเลยอย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ